สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำกระท้อนลอยแก้วกันค่ะ ก็ฉบับบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ แอดก็ใช้กระท้อนปุยฝ้ายนะคะจำนวนสองผลค่ะ หรือว่าประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปอกเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปอกเปลือกกระท้อนนะคะ ให้หนานิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่มีรสชาติฝาดมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผ่าครึ่งค่ะ แล้วเราก็ดึงออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำช้อนค่ะ คว้านเอาเม็ดออกให้หมดเลยค่ะ เราก็คว้านเอาช่วงไส้กลางข้างในออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ขนาดตามต้องการของเราเลยค่ะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาแช่ในน้ำเกลือค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ การใส่เกลือลงไปจะทำให้กระท้อนค่ะ ไม่มีรสฝาด แล้วก็ทำให้กระท้อนไม่สีดำคล้ำค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พอเราแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด สองถึงสาม ครั้งค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำเชื่อมกันนะคะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ สาม ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม ใบเตย สามถึงสี่ ใบนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเชื่อมน้ำเชื่อมให้งวดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเชื่อมของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็นำกระท้อนนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะต้มต่อประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะพอเราต้มประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ พักให้เย็นก่อน แล้วค่อยนำกระท้อนของเรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้น้ำเชื่อมค่ะ ซึมเข้าไปกับตัวเนื้อกระท้อนของเราเลยนะคะ อันนี้ก็แช่ไว้ก่อนค่ะ ค่ะ กระท้อนลอยแก้วของเรานะคะ ที่แช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ รสชาติก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ